ครับพบกันประจำสัปดาห์กับรายการคู่หูคู่Geek ครับผมเอกครับ
ครับ ผมพัดครับ
ครับวันนี้เรามารีวิวหูฟังตัวใหม่ ที่ทุกคนรอคอย
ครับ
request หนักหนามากที่เราจะให้เรารีวิว
ใช่
ตัวนั้นคือ
Huawei FreeBuds Pro ครับ
Huawei FreeBuds Pro
Huawei โทษทีออกเสียงผิด
ครับผม
ครับ
ก็ตัวนี้ครับบอกไว้ก่อนว่า มีท่อน้ำเลี้ยงแล้ว
ท่อน้ำเลี้ยงคืออะไรวะ เป็นต้นไม้เหรอ
<laughs> เราพบแฟนคลับคนหนึ่งชื่อว่าคุณหยาง
ฮะ หยาง
ก็
หยางเสียโหย
คุณ
ไม่รู้หยางอะไรอ่ะ
ไม่รู้อย่างอะไรครับ ก็เขาเป็นคน support ตัวส่งตัวนี้มาให้เรารีวิวฟรี
แล้วทำไมคุณเรียกเขาท่อน้ำเลี้ยง
ก็คือของเขาเยอะมาก
เหรอครับ
หูฟังเขาแบบ เขาซื้อมาเยอะมาก แล้วก็มีแต่หูฟังแบบโหดูแต่ละตัวแบบ
ครับ แพงๆใช่ไหม
น่ารีวิวมากครับ
ขอบคุณมากครับ
แต่ก็ที่สำคัญที่สุดก็คือขอบคุณมาก
ใจอีกแล้วใจ
ใจจริงคุณหยางขอบคุณมากก็
อืม ครับ
ฝากเป็นท่อน้ำเลี้ยงเราต่อไป
<laughs>
<laughs> ครับผมอ่ะก็ไปรีวิวกันเลยคุณพัด
ครับผม พาทัวร์เลยแล้วกันง่ายๆ
ครับผม
FreeBuds Pro
ครับ
มันมีด้วยกัน3สี
ครับ
สีขาวสีดำสีเทาตัวที่เราได้รับมาเป็นสีเทา
ครับ อืม
หน้าตาเป็นแบบนี้ผมเทียบขนาดกับ AirPods Pro ที่ผมมีแล้วกัน
อืม
ใหญ่กว่าสักขนาดไหนใหญ่กว่าพอสมควร
พอสมควร
ดูความหนาสิ หนากว่าเยอะเลย
หนักกว่าเยอะ
หนากว่าเยอะเลย
สัก 30% ได้
อ่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับภายนอกก็เป็นประมาณนี้อันนี้คือด้านหน้านะเพราะมันเปิดอย่างนี้นะ
ครับ
ส่วนด้านหลังเนี่ยสวยกว่าด้านหน้า
ตอนนี้
เพราะว่ามีโลโก้
อันเนี้ยผมงงทำไมไม่เอาโลโก้ไว้ข้างหน้า
เงาเงาแวบๆนั่นสิ แล้วก็พลิกมาด้านล่างเนี่ยก็จะมีตรงนี้เป็นไฟบอกสถานะเวลาชาร์จเป็นพอร์ต
<laughs> ครับ
USB-C
ครับ
ก็มีประมาณนี้ด้านหน้า
มันมีปุ่มด้วยคุณพัด
มีปุ่มด้วยครับด้านหน้า
มีครับ
ไหนฮะ
ด้านข้างครับ
ไหนปุ่มวะ
หายากมาก
อ๋อ
แบบเดี๋ยว
นี่มุกจริงๆผมรู้เลยว่ามี
โอ้โหก็ไม่รู้
แต่กว่าจะหาได้เจอเนี่ยครับ
แต่ผมอะไม่รู้เลยนะ จนแบบผมต้องไป pair กับแอป และแอปบอกว่าให้กดปุ่ม ปุ่มมันอยู่ไหนวะอะไรเงี้ยไปนั่งดู manual อะไรเงี้ย หาไม่เจอจริงๆแบบโหมันแบบ
เปิดออกมาเจอหูฟัง First Impression ครับโอ้หูฟังหน้าตาประหลาดเหมือนลูกตาแมลงอะไรสักอย่างนึงแบบ
<laughs>
อยากหยิบออกมาเหลือเกิน หยิบไงวะ
อยู่ลำบาก
นิ้วชี้ปกติจะใช้สูตรคุณเอกไงเอานิ้วชี้กวาดเข้าหาตัว
ส่
มันก็กวาดไม่ได้เนี่ย
วนใหญ่เป็นอย่างนั้น
คือมันไม่มีช่องให้เอานิ้วเข้าไปทำอะไรกับมันได้เลยเนี่ย
ครับ ตัวนี้วิธีการทำ
ผมต้องดูคู่มือเลยทีเดียวก็บอกให้เอานิ้วโป้งแตะตรงไอ้ลูกตาแมลงมันเนี่ย
ครับดันขึ้น
แล้วก็ดันขึ้น แต่ก็คืออันนี้คือวันนี้โชคดีคือนิ้วผมฝืดๆนะ วันไหนที่นิ้วผมลื่นผมก็จะทำไม่ได้
<laughs>
คือทำยากมาก
คือเอาออกลำบากครับอ่ะ
ใช่ครับ หูฟังหน้าตาประมาณนี้
ครับ
อ่ะไหนๆก็เทียบแล้วผมเทียบ AirPods ด้วยแล้วกันอ่ะ
ตัดโปร
เทียบกับ AirPods Pro เป็นไงบ้าง
เล็กกว่า แต่ดูแบบตันๆ
บอกไม่ถูกอ่ะคุณบอกเล็กกว่าเหรอ
ดู industrial design
มันเหลี่ยมจัดเกินนะวะ อันนี้แล้วแต่ชอบแล้วกันนะตัวสีเทาที่เราได้รับมา body เนี่ยตัวหูฟังเนี่ย มันจะเงาเงาอย่างเงี้ยเป็นรอยนิ้วมือได้แบบมหาศาลมาก
ครับ
วัสดุไม่แน่ใจว่าเป็นไร มันเย็นๆกันนะ
ผมว่า พลาสติกเคลือบ
พลาสติกเคลือบโครเมียมอะไรเงี้ยนะ
โครเมียมอะไรเงี้ย
ตามสเปคก็เป็นเขาบอกเป็น bluetooth 5.2
ครับ
แล้วก็มีระบบที่บอกให้รู้ได้ว่าเอาหูฟังออกจากหูมันมีเซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้
ก็ไอ้ดำๆ
ไอ้ดำๆตามแมลงนี่แหละ
ใช่
แล้วก็มีระบบ ANC ด้วยก็คือตัดเสียงรบกวนได้ด้วย
ใช่
ไมค์ที่ใช้ตัดเสียงรบกวนเนี่ยในคู่มือบอกว่ามันจะ facing out คือแบบ ใส่แล้วอยู่ด้านหน้าเรา มันก็คือน่าจะเป็น ขีดบนเนี่ยเขาบอกมี2ตัวใช่ไหม
สองตัวด้านหน้ามีสอง
ก็ คือมี2ขีดขีดบนกับขีดล่าง
ด้านหลังมีหนึ่ง
ด้านหลังมี1แต่ว่ามี2ขีดไม่รู้อันบนหรืออันล่าง
ครับผม
ไมค์ด้านหลังนี่เอาไว้รับเสียงเราเหรอ ใช่ไหมครับ
ไม่รู้เหมือนกันตัวไหนไม่รู้ตัวไหนใช้รับเสียง
นั่นแหละครับ นั่นแหละครับเพราะว่าดูคู่มือก็ไม่ได้บอกละเอียด
ครับ ตัวนี้ชาร์จแบบ wireless ได้ด้วย
ใช้แบบอะไรตัวกล่องชาร์จใช้แบบ wireless ได้ด้วย
แบตเตอรี่อยู่ได้
แบตเตอรี่ชาร์จ1ครั้งเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดใช้กับ
อืม
EMUI 11 ก็คือตัวระบบปฏิบัติการล่าสุดของ
อืม
Huawei เนี่ย
อืม
เขาบอกว่าฟังเพลงถ้าเปิด ANC นะ
อืม
ได้5ชั่วโมง
ครับ
ถ้าปิด ANC ได้8ชั่วโมง
ครับแต่ถ้า
แต่ถ้าไม่ได้มี Huawei ไม่ได้ใช้ Huawei ฟังเพลงธรรมดาได้
ลดไปอย่างละชั่วโมง
เหลือ4ชั่วโมงกับ
เหลือ4ชั่วโมงกับ7ชั่วโมง
7ชั่วโมงใช่
ครับ ก็มาแอปกันบ้างก็อย่างที่บอกว่าแอปเนี่ยมีอยู่ในเฉพาะ
ครับ
Android ใน iPhone ไม่มี
ใช่ครับ
ทีเนี้ยแอปเนี่ยใน App Store ก็ไม่มีเหมือนกัน
ของ Android เหรอ Play Store ได้
ใช่
Play Store
Play Store ไม่มีเหมือนกันก็ต้องไปสแกน
ครับ
QR code แล้วก็ดาวน์โหลดหรือไม่ก็
อืม
search เอาชื่อ AI Live
ครับ
อันนี้ผมต่อไปละก็ให้ดูนี่คือตัวนี้ Huawei FreeBuds Pro จิ้มเข้ามาแอปมันก็ จริงๆก็ง่ายๆนะ
ครับ
ก็มันก็บอก Connect แล้วก็บอกว่าแบตเตอรี่ตัวหูซ้ายหูขวาเท่าไหร่แบตเตอรี่ตัวกล่องเท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วก็ที่เด่นก็คือ
กล่องเท่าไหร่
noise cancellation เนี่ยจิ้มเข้าไปปุ๊บ noise cancellation เนี่ยจะมีอยู่ 1 2 3 4 4 โหมด
อืม
จริงๆมีแค่3โหมด
เอา
Cozy General Ultra
ครับ
Dynamic คือมันจะปรับ3โหมดเนี่ยให้อัตโนมัติ
อ๋อ
Cozy เนี่ยจริงๆมันก็คือความแรงของ noise cancellation คือ Cozy น้อยสุด
ครับ
General ตรงกลาง Ultra นี่คือ Ultra คือเยอะสุดอะไรเงี้ย
อืม
ความแรงในการที่มันจะทำ noise cancellation อะไรเงี้ย
ก็คือ Ultra คือประมาณว่า จะกันเสียงภายนอกได้เยอะสุดว่างั้นเถอะ
ใช่
อ่า
จริงไหมเดี๋ยวไปฟังเรารีวิว off ก็ off ไม่มีอะไรก็ปิดทุกอย่าง
ก็ปิดก็เป็นหูฟังปกติ
ใช่Awareness ก็คือโหมด transparency ก็คือใช้ไมโครโฟนรับเสียงภายนอกแล้วเราได้ยินเสียงภายนอกกับเสียงเราก็คือ ambient sound แล้วก็มันจะมีเพิ่มอีกนิดนึงก็คือเหมือน
Ambient Sound นั่นเอง
enhance voice
อืม
กดแล้ว เสียงดีขึ้นไหม
มันคืออะไร
voice ดีขึ้นไหมเดี๋ยวเราไปว่ากัน
Enhance Voice ประมาณว่าจะรับเสียงพูด
ได้ดีขึ้น
อะไรประมาณนั้นใช่ไหม
อะไรอย่างงี้ใช้ enhance voice
ครับ
shortcut ก็คือบอกว่าเฉยๆบอกว่าเหมือนสอนอะว่าใช้งานยังไงบีบหนึ่งครั้งทำอะไรด้านซ้ายด้านขวา
ครับ
ก็ประมาณนั้นแต่เซตไม่ได้นะ
ครับ
swipe ก็คือปรับvolume เวลา swipe เนี่ยคือการปรับ
ครับ
volume เดี๋ยวคุณพาสอนอีกทีหนึ่งแล้วกัน
ครับ
ซึ่งก็ปรับไม่ได้เหมือนกันสิ่งที่ปรับได้คือ pinch and hold ก็คือบีบตัวนี้มันใช้บีบใช่ไหมเหมือน
อืม
AirPods Pro
Pro
ตัวนี้สามารถเซตได้ว่าให้บีบเนี่ยแล้วค้างไว้เนี่ยให้เป็นด้านซ้ายเป็น noise control หรือเป็น voice assistant
ครับ
แต่ถ้าเป็น noise control เนี่ยจะให้มันวนกี่อัน noise cancellation off awareness อะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็ด้านขวาก็เหมือนกันจะให้เซตให้เป็นอะไร
ครับ
ครับก็ที่เหลือก็ ไม่มีอะไรก็เซตได้ wear detection ว่ามัน detect หูเข้ามาไหมหรืออะไรเงี้ยแค่นั้นเลย การใช้งานคุณพัด
สาธิตการใช้งาน
ครับ
ผมสาธิตแบบ default mode หมายถึงว่าไม่ได้ต่อแอป
อืม
ควบคุมด้วยตัวหูฟังเองเป็นยังไง
จ้ะ
ก็เปิดฝามาก็กดเชื่อมต่อ ก็อย่างที่บอกคุณต้องกดไอ้ปุ่มข้างๆเนี่ย
ซึ่งมองไม่เห็น
ค้างมันจะเป็นสีขาวกระพริบก็คือเข้าโหมดเชื่อมต่อพอเชื่อมต่อได้ปุ๊บ
ครับ อืม
หยิบไปจากหูฟังก็ฟังเพลงไปปกติ
ครับ
วิธีการควบคุมเนี่ยคุณต้องใส่ที่หูด้วยนะให้เซ็นเซอร์มันรับรู้อะ
อืม
ว่าเราใส่อยู่อะ
อืม
ก็บีบหนึ่งครั้ง play pause เห็นไหม บีบหนึ่งครั้ง play pause
ย้ำนะฮะไอตัวนี้คือใช้วิธีการบีบ
บีบเหมือน AirPods Pro อะง่ายๆบีบสองครั้ง
จ้ะ
ข้ามเพลงไปข้างหน้า
ครับ
บีบสามครั้ง ถอยมาเพลงก่อนหน้า นะ
อืม
มีอยู่แค่นี้
ครับแล้วก็
บีบค้าง บีบค้างก็คือเปลี่ยนโหมดไอ้ ANC มันเนี่ย
ANC ใช่ ก็มี awareness มีnoise cancellation แล้วก็มี off
ใช่ ใช่ วนไปเรื่อย
ไอพวกที่เมื่อกี้บอกว่า ANC มีใช้ตัวไหนใช้ Ultra อะไรเงี้ย
ๆครับ
ต้องไปเซตในแอป แล้วก็มันก็จะอยู่โหมดนั่นแหละ
ใช่ ใช่แต่ว่าถ้าใช้กับ
ครับ
iPhone นี่ก็ไม่รู้มันคือโหมดอะไรนะ เพราะมันก็เซตไม่ได้
แล้วก็ volume ด้วย
volume อ๋อใช้วิธีการปรับเสียงตัวนี้ปรับเสียงได้ ใช้วิธีการไถขึ้น เรียกอะไร swipe ขึ้น
swipe
แต่ swipe พื้นที่ที่เราใส่แล้วเนี่ย มันอยู่ด้านหน้าเราอะ
อืม
มันอยู่ด้านหน้าเราอะก็คือที่ก้านเนี้ย
ไถขึ้นไถลง
ถ้าไถขึ้นก็เพิ่มเสียง เนี่ยไถขึ้น ไถขึ้นเพิ่มเสียง
ครับ
ปาดลง ลดเสียง
ลดเสียง แค่นั้น
แค่นั้น
มาพูดถึงเรื่องเสียงกันบ้าง
ครับ
ก็เหมือนทุกคลิป ก็ก่อนที่จะฟังเราพูดว่าเสียงเป็นยังไง ไปฟังเองก่อนเลยก็แนะนำให้ใช้หูฟังฟังครับ
อืม
ก็วิธีการฟังของเราเนี่ย เวลาเราอัดเสียงก็เหมือนเดิมทุกคลิปเราพูดว่าเราอัดเสียงแบบ relative ก็คือทุกคลิปเราอัดเสียงแบบเหมือนกัน สิ่งที่ต่างกันก็คือหูที่เรารีวิว เราใช้หูเทพในการอัดเสียง เพราะฉะนั้นคือถ้าคุณฟังจากคลิปของเราหลาย ๆ คลิปคุณจะเทียบได้ว่าหูฟังตัวไหนเบสเยอะเบสน้อยอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้หมายความว่าเวลาฟังเสียงจากคลิปของเราแล้วนะเวลาคุณเอาหูฟังไปฟังในหูคุณจริง
ครับ
ๆ เนี่ยเสียงมันจะได้แบบนั้นเป๊ะๆนะเพราะมันผ่านหูเทพผ่านการ
ใช่
compress ของ YouTube อะไรหลายอย่าง ก็ไปฟังฟังฟังกันเลยครับ เสียงเป็นยังไง
It's my lucky day. It's my lucky day. It's my lucky day. My lucky day. Don't need a pot of gold, a rabbit's foot or two.
Yeah, you told me the other day you'd be coming back today, but you didn't. Oh no. There's not much that I can do, really far to be your Too, and I miss you, baby.
ฟังแล้วก็ ผมมาพูดแล้วกันว่าผมฟังไงบ้างปกติผมจะบอกว่าเสียงแย่เสียงดี
ครับ เออ
อันนี้ผมว่าเสียงกลางๆเสียงกลางๆหมายความว่าไงคือผมว่า เสียงเบส
อืม
ก็ออก แต่ไม่ลึก
อืม อืม
เสียงแหลม อันนี้ผมรู้สึกว่าออกน้อยจนผมรู้สึกว่ามันอู้อะ
อืม
stage มันกองกว่ากลางๆหูฟังตัวนี้เสียงผมรู้สึกแบบ
กลางๆอ่ะ ก้ำกึ่ง
ก็เกือบไม่มีจุดเด่นคือไม่มีไม่เบสไม่หนักแหลมไม่เชี่ย
เออกลางก็กลางๆมิติก็งั้น
กลางๆใช่แล้วก็แบบ
<laughs>
ไม่ได้เน้นเสียงร้อง ผม
ๆบอกไม่ถูก
บอกตรงๆ
เออ
แล้วตัวนี้ราคา 5,000
ครับ
บอกตรงๆตัวนี้ผมว่าเสียงเทียบกับราคานี่
ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
ไม่ได้ไม่ควรจะราคานี้ไม่ควรจะเสี่ยงอย่างนี้
ซีมีเพอร์พอร์ต Pro อะไรเงี้ย 3,000 กว่าบาทผมว่าคุ้มราคาอีก
<laughs>
ตัว Happy Plug ที่ผมชอบมากๆที่ตอนนั้นรีวิวคลิปแบบว่า
ราคาเท่ากัน อ่า
best หูฟัง true wireless
อ่า ครับ
ผมว่าเสียงดีกว่าเยอะสำหรับผมนะราคาเท่ากันกับตัวนี้ 5,000
ครับ
อ่ะคุณพัด
พูดไปหมดแล้วครับ คือตอนแรกที่คุณเอกพูดอะตอนแรกที่คุณเอกพูดผมเฮ้ย
<laughs> ไอเห็นอ่ะ เห็นด้วยกับผมหรือเปล่า
ตอนแรกผมไม่เห็นด้วยเว้ยอะไรเงี้ยตอนนั้นผมอาจจะยังฟังแบบคือผมเทียบแค่ airpods Pro ตัวเดียวตอนนั้นนะ
อืม
เออ
ครับ
แล้วก็ยังมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็เสียงก็ไม่ได้ดีเรียกว่าอะไรนะมันก็ไม่ได้แย่กับ airpods Pro มากขนาดนั้นนี่อะไรเงี้ยแต่พอไปฟังตัวอื่นเทียบแบบที่คุณเอก
อืมอืม อืม
บอกผมเงี้ยผมก็ไปฟังซีมีเออฟัง Happy Park เพราะว่าหูที่คุณเอกใช่ไหม
อืม
พอมาลองฟังที่เออว่ะ คือตัวเนี้ยเห็นด้วยว่าแหลมมันออกจะห้วนไปหน่อยคือมันมีแต่มันไม่ได้แบบถ้าเทียบกับตัวอื่นที่เราพูดไปข้างต้นเนี่ย
อืม
มันแหลมมันเยอะกว่าไงมันมีความรู้สึกว่า เสียงมันจะใสกว่าเวลาฟังเสียงนักร้องหญิงอย่างปามี่อย่างเงี้ย
ครับ
หางเสียงมันจะมีประกายฟังแล้วมันเพราะขึ้น
อืม
แต่ฟังตัวนี้มันจะแบบ เหมือนปามี่แบบไม่ค่อยมีอารมณ์ร้องเพลงไงรู้ป่ะ เข้าใจว่าอารมณ์แบบปามี่ไม่ยังไงอะ
<laughs> เป็นหวัดอยู่
เออเหมือนปามี่แบบโดนบังคับให้มาร้องอะไรเงี้ยแต่ถ้าฟังหูอื่นแบบโอ้ปามี่แม่งแบบเสียงเพราะว่ะอะไรเงี้ย
เสียงลมหายใจไม่ออก ครับผม
อารมณ์นั้น
แล้วก็เราใช้หูเทพในการอัดกราฟเดี๋ยวไปดูกราฟกันว่ามันเป็นอย่างที่เราพูดจริงๆไหม
อืม ครับโอเคกราฟเป็นแบบนี้เหมือนเดิมเราใช้หูเทพ calibrate
อืม
ที่300เฮิร์ตซ์จะได้ความดังที่94เดซิเบลอะไรที่เหนือเส้นนี้ขึ้นไปคือ boost
ครับ
ด้านซ้ายมือคือด้านย่านเบสเสียงต่ำ
ครับ
เบสก็ถูก boost ระดับหนึ่ง
ครับ
ก็เหมือนที่เราได้ยินนั่นแหละคือเบสมันมีแต่มันไม่อะไรนะคุณบอกว่ามันไม่ลึก
อืม
มันก็ไม่ลึกจริงอะถ้าลึกมันควรจะ boost ที่ย่านต่ำมากๆใช่ไหม
ใช่
คือเบสมันก็อ้วนๆนวลๆไปทุกย่านเนี่ย
ครับ
แต่ก็ไม่มีอะไรที่มันเด่นขึ้นมา
ครับ
พอไล่มามันปูดตรงนี้ประมาณเสียงกลางเนี่ย
เสียงกลางอันนี้
เสียงกลางค่อนข้างแหลมเนี่ยปูดเยอะมากเลย
บูทเสียงกลางนะ อืม
แต่เราฟังก็ไม่ได้รู้สึกว่าคือการบอกว่าเสียงกลางดีไม่ได้หมายความว่ากราฟต้องสูงนะ
อืม
มันไม่ได้หมายความว่าสูงไปบางทีรู้สึกอู้นะเราเคยอธิบายไปบางคลิปอะ
ครับ
เออส่วนไล่ไปทางนี้ก็จะเป็นเสียงแหลมแหละเสียงแหลมนี่ยังไม่พ้น เส้น calibrate ขึ้นมาเลยด้วยซ้ำ
อันนี้ประหลาดมากไอ้ตั้งแต่ย่านกี่เท่าไหร่เนี่ย 3K กว่าขึ้นไปเนี่ยหายแบบ
ฮวบลดลงมาเลยแล้วก็ให้มาขึ้นแต่ขึ้นยังไงก็ไม่สูงกว่าระดับที่เราที่เป็นระดับ
พวบเลย ใช่
calibrate ใช่ไหม
เพราะฉะนั้นจริงกราฟเนี่ย make sense ก็คือเสียงเบสไม่ลึก
อืม ไม่ลึก
เสียงสูง อุ้ย
กุด
กุดไปเลยหายไปเลยอะไรเงี้ยก็อู้อ่ะ
เออเออ เสียงกลางก็ที่ boost ตรงนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าเสียงกลางจะดีอย่างที่บอก
ใช่
boost ไปก็อาจจะไม่ดีก็ได้
เสียงร้องเสียงพูดไม่ได้ชัดมากนะ
มากใช่เพราะว่าเสียงพูดบางทีมันอาจจะมีประกายเสียงที่เป็นเสียงแหลมมาปนไง
แต่
มันหายไปมันเลยรู้สึกไม่อันนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ย
ใช่แต่เราไม่ได้บอกว่าเสียงโดยรวมแล้วแย่นะเพียงแต่ว่าผมว่าเสียงมันกลางๆแล้วก็มันไม่คุ้มราคาแล้วก็เสียงช่วงเสียงแหลมอ่ะมันจะอู้นิดนึง
ครับ คือ อืม คือต่ำกว่าความคาดหวังในช่วงราคานี้ประมาณนี้ดีกว่า
ใช่ครับประสบการณ์ใช้งานมั่ง
ครับ
ก็ตัวนี้ดีไม่ดียังไงคืออย่างแรกที่เคยบอกไปคือปุ่ม pairing เนี่ยซ่อนลึกเกินไป
ซ่อนตัวไว้
เนียนมากครับปุ่ม pairing ไม่เจอตรงกล่องมันเนี่ย
ลึกลับซับซ้อน
การลูดขอบเสียงเนี่ยผมว่ามัน
รู้ขอบเสียง
สำหรับการลูดขอบของหูเพื่อ
เพิ่ม volume เหรอ เพิ่ม volume
เพิ่มเสียง
เออ
ลดเสียง
ครับ
คือผมว่ามันก็โอเคสำหรับผมนะผมว่ามันโอเคก็เหมือนเป็นแบบ
เออ
gesture อีกแบบหนึ่งที่ออกมาใช้งานได้จริงๆมันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่ใหม่นะตัว TicPods ที่เราเคยรีวิวก็เป็นแบบนี้มาก่อนตัว
ครับ อืม
Sony แต่ตัวนั้นเป็นแบบ headphone ก็ใช้เขี่ยๆกันมาก่อน
อ๋อครับ
ก็ตัวนี้ก็ไม่ได้ใหม่แต่ว่าผมว่าโอเคอยู่ปัญหาคือ การเอาออกจากกล่องยากอันนี้รำคาญมาก
สุดๆเลย
อีกอย่างหนึ่งก็คือ จุก
แค่จะหยิบ เออๆครับ
ซิลิโคนเดี๋ยวให้ผมจบก่อน จุกซิลิโคนอ่ะผมรู้สึกว่ามันนิ่มใหม่แล้วเวลาพอมันจุกหูผมพอดีเวลาผมถอดออกปุ๊บหูมันปลิ้น
ฮะ
ผมก็ต้องไปเอาหูมันกลับ
มันดูดหูคุณเหรอคุณดึงจนมันปิ้นพลิกกลับด้านเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่หูมันอ่อนมากมันบางมากเลย
เหรอครับอ้าวก็ใส่สบายไงนุ่มไง
เอาผมไม่มีปัญหาเรื่องใส่ผมใส่ฟิตหูแต่มีปัญหาเอาออกแล้วจุกมันปลิ้นผมก็ต้องมานั่ง
อ๋อจะมีปัญหาตอนเอาออก ก็ไม่ต้องเอาออกดิ
พลิกจุกกลับไปใหม่
ใส่มันทั้งวันเลยอาผมบ้าง ผมอย่างแรกที่ผมไม่ชอบคือวัสดุตัวหูฟัง
ครับ
มันเป็นแบบ เงาๆแวบๆอะ
ครับ
แล้วเวลาจับไปเรื่อยๆมันจะสกปรกเป็นรอยนิ้วมือง่ายอะไรเงี้ย มันรู้สึกไม่คือเป็นคนไม่ชอบของที่มันดูเงาๆแล้วเป็นรอยนิ้วมืออะ
ก็เช็ดสิพอเช็ดเงาปุ๊บมันจะดูสวยเลยนะ
ประมาณนั้น ก็เช็ดเสร็จใช่ไหมเก็บใส่กล่องใช่ไหมหยิบมามันก็เป็นรอยอีกแล้วไง
เป็นง่ายใช่ไหม
กูต้องเช็ดตลอดเวลาเลยกูต้องใส่ถุงมือ ขนาดนั้นเลยเหรอมันก็ไม่ใช่อะ
ครับ
อันนี้คือส่วนตัวไม่ชอบวัสดุเงาไม่ชอบก้านเหลี่ยม ดีไซน์ของมันน่ะมันดูแบบ อะไรที่มันดูเหลี่ยมๆมันดูแบบบอกไม่ถูกเหมือนแบบ
เขา industrial design
ไม่ผมไม่ชอบไง
ดีไซน์แบบอุตสาหกรรมใช้แรงงานสุด
เวลาใส่ไปแล้วมันไม่หล่ออะ
ครับผม
เหมือนออกมาจากหนัง Star Trek ยังไงก็ไม่รู้
อะไร
เออมันดูแปลกๆอันนี้แล้วแต่ชอบส่วนไอ้ถูๆของคุณ volume เนี่ย ผมกลับไม่ชอบนะ
อะไร
คือมันควบคุมไม่ค่อยจะได้อะครับ แต่เป็นครั้งแรกที่ผมลองผมอาจจะไม่ได้เอามือไป ไปลองด้านหลังอะเนาะผมถูเลยอะหลุด หูหลุดออกจากหูเลยอะไรเงี้ย
ผมไม่มีปัญหานะ
เออ
คุณจะถูแรงถูอะไรเออ
ถูเบามันก็ไม่ติดไง
เหรอ
เออไม่รู้สิมี
ก็มือข้างหลังดันไปอันหนึ่งแล้วมือนิ้วชี้ค่อยถู
อันนี้พอลองมันต้องฝึกใช้แป๊บหนึ่งมันก็พอได้แต่ว่าก็ เฉยๆอะ
ครับ
ส่วนจุกเนี่ยเป็นอะไรที่ผมไม่ชอบเลย
เพราะว่า
จุกกับท่อน้ำเสียงของมันคือท่อน้ำเสียงมันค่อนข้างจะก้านใหญ่อะ แล้วมันเหมือนมันยัดเข้าไปแล้วมัน
แทงหัว
บอกมันไม่สบายหูอะแต่จุกมันไม่ได้แบบใส่แล้วไม่สบายนะ
อืม อืม
งงที่พูดไหมแต่ผมว่ามันมีเสียงกับมีผลกับเสียงอะ
อืม อืม
ผมคิดว่าอย่างนั้นเพราะจุกมันสำหรับผมอะใส่แล้วไม่ฟิต
เหรอ
คือถ้าใส่จุกกลางก็ไม่ค่อยฟิตใส่จุกใหญ่ก็ใหญ่ไป
อืม อืม
จุกเล็กก็ไม่ฟิตอยู่แล้วถูกป่ะก็เลยต้องใส่จุกกลาง
อืม อืม
แล้วมันก็ไม่ค่อยฟิต
อืมก็ใส่ใหญ่ก็ใหญ่ไป
ประมาณนั้น ใช่
ต้องมีอะไรที่มันกลางระหว่างใหญ่กับกลาง
ผมว่าลักษณะจุกมันเนี่ยหน้าตามันเป็นวงรีอะ
ครับ
แล้วบอกไม่ถูกอะมันใส่แล้วมันไม่ฟิตอะ
แต่มันก็เป็นวงรีมา
หลายยี่ห้อใช่ไหมแต่ AirPods Pro ผมก็เป็นวงรีนะแต่ผมใส่แล้วฟิต
ใช่ ก็ใช่ก็ตั้งแต่ AirPods Pro เป็นวงรีเนี่ยมีหลายเจ้าทำเป็นวงรีเลย <laughs> พูดถึง Active Noise Cancellation มั่งว่ามันดียังไงก่อนที่จะไปพูดอะไรทั้งหลายเนี่ยไปลองฟังเองก่อนเลย
ครับ
ผมใช้หูเทพอัดเสียง Active Noise Cancellation ให้ฟังไปฟังด้วยหูฟังครับ
Awareness. Off. Noise canceling.
ฟังแล้วเป็นไงบ้าง คือเอาแบบ คร่าวๆรวมๆอ่ะไอ้ที่คุณพัดอัดมาเนี่ยคือเป็น
อืม
default mode ของ iPhone
ใช่ใช่
ผมว่าโอเคนะคือค่อนข้างดีเลยนะ
ครับ
Active Noise Cancellation ของ Huawei
ครับ
แต่ถ้าลงลึกกว่านั้นอีกเนี่ย คือตัว iPhone มันปรับอะไรไม่ได้
อืม
ในตัว Android เนี่ยมันปรับได้อย่างที่บอกเกริ่นมาตอนต้น ก็คือจะมียิงมีอยู่ 3 โหมด
ครับ
ก็คือมีตัว Cozy มี General แล้วก็มี Ultra
ครับ
ซึ่งก็คือความแรงอะแหละ Cozy เนี่ยคือน้อยสุด
อืม
General ก็คือมากขึ้นมานิดนึง ตัว Ultra คือมากที่สุด
ครับ
ความแรงของการตัดเสียง
การตัดเสียง
ส่วนโหมดที่มันมีโหมดที่ 4 ก็คือเป็นโหมดที่แบบว่า Dynamic ก็คือมันจะฟังเสียงรอบข้าง แล้วก็กล่าวว่า เฮ้ย เสียงแบบเนี้ย เสียงรถไฟหรืออะไรเงี้ย ควรต้องใช้โหมด Ultra หรืออะไรเงี้ยอัตโนมัติ มันก็จะเปลี่ยนเป็น
อืม
Cozy Ultra General อัตโนมัติ
อืม
ซึ่งผมไม่ค่อยชอบ
ครับ
ผม fix ไปเลย
ชอบเปลี่ยนเองอ่า
เท่าที่ฟังโหมด Cozy เสียงตัดเสียงธรรมชาติที่สุดดีที่สุดละ ส่วน General เนี่ย มันเริ่ม over compensate นิดนึง
แปลว่าอะไร over compensate
คือ
ตัดเสียงมากเกินไป
ตัดเสียงน้อยมากเกินไป
อืม
Ultra เนี่ย ตัดเสียงน้อยมากเกินไปเยอะเลย ผมรู้สึก
อื
เยอะเลยหมายความว่าไง over compensate ของผมหมายความว่าอะไร ก็ต้องกลับไปที่นิยามของคำว่า
ครับ
active noise cancellation คืออะไร ก
ครับ
็คือปกติเนี่ยเสียงสิ่งแวดล้อมเนี่ยเขาก็จะแทนมันด้วยแบบกราฟทรายอ่ะ
ครับเสียง
กราฟเสียงอ่ะหรือว่าคุณพัดภูเขาหุบเขาอะไรเงี้ย
ภูเขาปูดขึ้นมา
ใช่ การที่จะไปตัดเสียงพวกนั้นน่ะก็คือทางด้านฟิสิกส์อะไรเงี้ยถ้าใครเรียนฟิสิกส์มาก็คือส่งคลื่นเสียงที่มันมีเฟสต่างกัน180องศา
เพื่อหักล้าง
ใช่ ก็คือเหมือนยอดเขาก็ส่งหุบเขาไป หุบเขาก็ส่งยอดเขาไปตัดเสียง
อ๋อคือภูเขามาเอาเหวเข้าไป
เออ
เอาเหวไปหักภูเขากลายเป็นพื้นเรียบ
ใช่
อะไรอย่างงี้
อะไรประมาณนั้น
แต่ over ของคุณคือ
over compensate ก็คือภูเขาสูงสักหนึ่งตัวนี้
เออ เหว 1.5
เหว 1.5 พอมันรวมกันแล้ว
หักล้างไปแล้วกลายเป็นภูเขา 0.5
ก็ยังเป็นเหวอยู่เหว
อ๋อเหว 0.5 เออ
เหว 0.5 มันก็เราก็ยังได้ยินเสียงที่มันเป็นเฟส กลับด้านอยู่
อีกเกียงอืม
อะไรเงี้ย ซึ่งเวลาฟังแล้วมันเสียงมันจะเป็นเหมือนแบบ noise เสียงแหลมๆ
อืม
แทนที่จะเป็นเสียงแบบต่ำๆ ถ้าลองฟังดูนะ
อืม
ที่ผมฟังดูเนี่ย คือมัน over compensate ไปถ้าโหมดที่โอเคสุดสำหรับผมนะ
ครับ
คือ cozy แต่ผมว่าตัวเนี้ยถ้าไปเทียบกับ
อืม
ANC นะ ถ้าเทียบกับ CMI
อืม
ที่ผมว่าโอเคแล้ว ตัวนี้จริงดีกว่านะ
ครับ
ดีกว่าตัว CMI พูดถึง noise cancellation นะ
ครับ
แต่ก็ยังไม่ดีเท่า Sony
ก็แน่นอน
ครับผมอ่ะคุณพัด
ของผมที่กับ airpods Pro ไม่มีโหมดอะไรทั้งนั้นนะก็โหมด default ของมันอ่ะคือไม่ได้ฟังขนาดที่คุณเอกแบบ over compensate อะไรก็ฟังแบบมันเงียบไหมอะไรเงี้ย
ครับ
airpods Pro นี่เงียบคือให้10เต็ม
อืม
ตัวนี้ได้8ผมว่าน่าจะพอๆกับ CMI สำหรับผมนะ
อืม
อืม ก็ทำได้ดีแหละก็ทำได้ดีระดับหนึ่งแหละครับ
ทำได้ดีจริงๆแล้ว ครับผม อีกโหมดหนึ่งก็คือ ambient
ครับ
ก็คือเป็นโหมด transparency แหละ ก็คือเปิดปุ๊บได้ยินเสียงรอบข้าง
ภายนอก
ตัวนี้เนี่ยคือมันมี awareness เขาเรียกว่า awareness
เขาเรียกโหมดนี้ว่า awareness
ใช่
เขาไม่ได้เรียกว่า transparency เขาเรียก awareness
ใช่แต่มันมีแบบ awareness แบบ
หลายระดับอีก
หลายระดับเอา awareness ธรรมดาก่อน
อืม
ก็คือ เสียงมันดีไหม ฟังแล้วเหมือนธรรมชาติไหมเฮ้ยผมฟังแล้วเนี่ยคือ ยังรู้สึกว่ายังไม่ค่อยธรรมชาติเท่าไหร่ เวลาพูดออกไปเนี่ยแล้วได้ยินเสียงตัวเองกลับมา
อืม แล้วได้ยินเสียงตัวเองกลับมา
ยังรู้สึกไม่เหมือนแบบธรรมชาติใช่เสียงมันโดนตัดไปนิดนึง
ไม่เหมือนเสียงเราเออ
แล้วก็แต่volume พอๆธรรมชาตินะ พอๆกับเสียงธรรมชาติ
อืม
แต่พอเพิ่มเป็น enhance voice ก็คือ
ครับ
ปุ่มที่คลิกปุ๊บ enhance voice awareness เริ่มมีเสียงต่ำมากขึ้น ได้ยินเสียงตัวเองมากขึ้น เริ่มมีความเป็นจริงมากขึ้น
อืม
สรุปก็คือ work กันเอง ควรจะมี enhance voice
อืม อืม
เวลาใช้ ใช่
ของผมใช้ iPhone ก็มันไม่มีปรับอะไรเลย
โอเคไหม
เป็นธรรมชาติใช้ได้อยู่นะแต่ว่าผมฟังรู้สึกเหมือน volume มันจะเบากว่า airpods Pro อยู่ระดับหนึ่งอะ
ครับ
แต่ก็ไม่ถึงกับเบาอะไรมากมายอะนะ
อืม
อืม
ก็คือใช้ได้
ก็คือใช้ได้โอเคเลยแต่ว่าเวลาเราพูดเสียงตัวเองแล้วได้ยินเสียงตัวเองกลับมาก็
อืม
<tsk> แปลกๆนิดหน่อย
ก็ยัง
ก็ยังรู้สึกนิดๆอยู่
ไม่มีอะไรที่มันเหมือน AirPods Pro ที่แบบ
จริงๆเออธรรมชาติจริงเออ
AirPods Pro นี่เจ๋งที่สุดแล้วในเรื่อง transparency ใช่ไหม พูดถึงเรื่อง latency มั่งคือการ delay ระหว่างภาพกับเสียง
ครับ
latency ถ้าค่ามันมากๆ ก็คือ เสียงเนี่ยมันออกมาช้ากว่าภาพเวลาร้องเพลงแรปเนี่ยปากมาก่อนเลย
ครับ
เสียงต้องรอไปแป๊บหนึ่งแล้วเราค่อยได้ยินมัน
อืม ครับ
ก็ตัวเนี้ย threshold ก็คือ 300 millisecond เราบอกเสมอว่าถ้าเกิน 300 เนี่ยมันก็จะ delay ตัวนี้ผมไปวัดมา ก็ผมเปิด ANC ด้วย
ครับ
โหมดcodec default มันคือ AAC ผมวัดได้ 324 millisecond ก็อยู่ที่ค่า threshold
ก็ไม่เยอะนะ
ไม่เยอะ แล้วก็พอผมเปลี่ยนเป็นโหมด SBC ใน Android มันเปลี่ยนโหมด SBC ได้ก็คือ 276 millisecond
โอ้ต่ำกว่า threshold อีก
ใช่ต่ำกว่า แต่ก็ไม่ได้ต่ำกว่ามาก ก็โอเค
ครับ
ต่ำกว่า threshold ไปดู YouTube delay เล็กน้อยๆ delay เล็กน้อยโอเคอยู่
อืม
Netflix นี่ไม่ delay
อยู่แล้ว
เวลาผมรีวิวอะไรเงี้ย ผมตัวเนี้ยอย่างโดยเฉพาะตัวเนี้ย ผมดู Hell Kitchen
ทำไมอ่ะ
Hell Kitchen เนี่ยคือเขาจะพูดไวอ่ะ
อ๋อ
เออ เป็นสำเนียงอังกฤษแล้วเราจะพูดไวๆก็จะรู้ว่าให้มัน delay มัน delay
อืม
แล้วก็ PUBG delay นิดนึงไม่เยอะ
ครับ
ก็ดูค่ามันก็ไม่เยอะอยู่แล้วอ่ะก็โอเคอยู่ iOS เป็นไง
iOS ผมไป test ได้243 millisecond ต่ำกว่า threshold เยอะอยู่พอสมควร
เฮ้ยน้อยนะ น้อย
ดู YouTube ก็ไม่ delay นะ
ครับ
ก็พยายามดู The Rapper เขาแรปเร็วๆก็ไม่รู้สึกว่าปากมันไปก่อนเสียง
อืม
รู้สึกไม่ delay เลย
อืม
แล้วก็ Netflix ไม่ delay อยู่แล้ว
ครับปกติ
แต่ผมก็ดูหนังปกติแหละส่วน PUBG นี่ delay นิดนึงแต่เล่นได้
ได้ เสียงไมค์มั่ง
อืม
ก็เสียงไมค์เนี่ยเหมือนเดิมไปฟังเสียงที่เราอัดให้ก่อนเลยก่อนที่เรามาพูดว่าเป็นไงมั่ง
อืม ครับ สวัสดีครับ ทดสอบไมโครโฟนของหูฟัง Huawei FreeBuds Pro นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในห้องเงียบนะครับ ได้ยินเสียงผมชัดเจนไหมครับ 1 2 3 4 ทดสอบครับ สวัสดีครับ ทดสอบไมโครโฟนของหูฟัง Huawei FreeBuds Pro นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ริมถนนนะครับ ได้ยินเสียงผมชัดเจนไหมครับ 1 2 3 4 ทดสอบครับ
ก็เสียงไมค์เนี่ยคือเอาง่ายๆคือผมว่าเสียงไม่แย่
อืม
แต่ว่าคือเสียงไม่ได้ดิจิตอลแต่ว่าฟังแล้วแบบมันมีเหมือนแบบทุกครั้งถึงแม้จะอยู่ในห้องเงียบๆนะ
ครับ อืม
มันจะมีเหมือนแบบเสียงมันเหมือนโดนคลิปอ่ะมันจะมีเสียงแบบไม่รู้จะบอกไงเสียงเหมือนแบบเวลาเหมือนคุณเปิด volume ดังๆแล้วเสียงมันโดนคลิปนิดนึงอ่ะเสียงมันจะมีแบบ
อืม อ๋อ
จืดจืดจืดนิดนึงอะไรเงี้ย
อะฮะ
แต่คือฟังรู้เรื่องพออยู่ในที่ที่มันมี noise เยอะๆ
ๆครับ
ก็ไม่ได้แย่ก็ตัด noise ได้โอเคอืม
คือสื่อสารรู้เรื่อง
สื่อสารรู้เรื่องอืม
อืมอันนี้คือที่คุณรู้สึกเวลาผมโทรหาคุณแต่วันนั้นผมโทรหาลูกหาเมียผมเนี่ย
ใช่ใช่ เออ
ผมโทรหาลูกแล้วโทรหาแฟนแล้วแฟนเปิด speaker แล้วลูกก็ได้ยินเสียงผมเฮ้ยป๊าป๊าทำไมเสียงมันอยู่ในตุ่มเลยอะ
อืมป๊าป๊าอยู่ในตุ่มนั่นเอง
แล้วเขาก็ เออแล้วเขาก็หัวเราะอะไรเงี้ย
เออ
ผมก็เลยเอ๊ะยังไงวะเนี่ยอะไรเงี้ย
ไม่นะผมไม่รู้สึกอย่างนั้นอืม
เอออาจจะเด็กมั้งเด็กอาจจะไม่เข้าใจมั้ง
ครับ
อาจจะผ่าน speaker อีกทีหนึ่งอันนี้ไม่แน่ใจ
ฟังด้วยอะไรอ่ะ
iPhone เนี่ย speaker iPhone
อ๋อ
เป็นไปได้อะไรเงี้ย
แล้วใส่นอนตัวนี้
ใส่ไม่ได้
แทงหัว
แทงหู
อ๋อ
มันไม่ได้ครับ
ไอ้ท่อที่บอกใหญ่ๆปะ
ไม่รู้ผมว่า body ทุกอย่างอ่ะมันเป็นเหลี่ยมด้วยมั้ง
แข็งใช่ไหม
บอกไม่ถูกใส่แล้วมันไม่สบาย นอนตะแคงแล้วแบบไม่สบาย
ตัวนี้ไปใช้ในสถานที่ที่คนเยอะๆไม่ได้ใช้เพราะว่าในช่วงแบบโควิด
กูจะพ่นน้ำลายต้องหันทางนี้ก่อน
<laughs> โควิดเริ่มมารอบสองพอดี
เออ
ก็เลยไม่ได้ไปหลายที่
ไม่ใช่รอบสองรอบใหม่ ครับ
รอบใหม่ครับอ๋อรอบใหม่ขอโทษเรื่องแบตเตอรี่บ้าง
รอบใหม่ ครับ
ก็ตัวนี้เนี่ยคือนอกจากเสียบ ตอนชาร์จเนี่ย
อืม
ชาร์จด้วย USB-C ได้แล้วเป็นสายตัวนี้ก็ wireless charge ได้ซึ่งตอนซื้อเนี่ยเขาก็มีแถมตัว wireless charge มาให้
ครับ
ทางคุณหยางเขาก็จัดมาให้เต็มที่
ยังไม่ได้แกะกล่องเลยอ่ะ
เหรอ
อืม
คุณพัดแกะกล่องมาเรียบร้อย
เรียบร้อย
ก็ wireless charge ได้แต่ก็คุณพัดยังไงนะ
ตอนแรกที่ผมลองเนี่ยปกติธรรมดามนุษย์สามัญชนเนี่ยนะ เขาก็ต้องเอาด้านหน้าหงายขึ้นถูกไหมแล้วก็วาง
ใช่ ด้านหลังมาไป
ไม่เห็นมันจะชาร์จได้เลยวะ ผมก็เอา airpods Pro มาลองตอนแรกนึกว่าไอ้ที่เสียหรือเปล่าใช่ไหมเอา airpods Pro มาลอง airpods Pro ก็ชาร์จได้เอามือถือมาลองก็ชาร์จได้
อืม อืม
ผมก็พลิกไปพลิกมาเอ๊ะด้านหลังไอ้โลโก้ huawei เนี่ย
หัวเว่ย
มัน huawei มันเงาเงาเป็นโลหะหรือเปล่าเพราะปกติโลหะห้ามวางบนอันนี้ไง
ครับ อืม
ผมก็เลยลองกลับด้านวางอ้าว ชาร์จได้ กลับอีกทีหงายขึ้นชาร์จไม่ได้กลับลงชาร์จได้
ให้ผมสรุปนะ
สรุปคือ
ปัญหาของเขาคือเขาเอาโลโก้ใส่ผิดด้าน
ซะอย่างนั้น
นั่นคืออ๋อไม่ใช่คือจริงๆอ่ะสาเหตุของเขาอะทำไมเขาเอา huawei โลโก้มาอยู่ด้านหลังเพราะว่าเขาอยากให้คนวางแบบนี้
เออ คนที่ไหนมันจะไปเข้าใจว่าต้องกลับด้านวางอ่ะ ไม่รู้ดิ make sense ไหมอ่ะ
อันนั้นคือ wireless charge ส่วนพอชาร์จเสร็จแล้วเนี่ย หูฟังเนี่ยเอาออกจากกล่องเนี่ยแบตเฉพาะหูฟังเนี่ยอยู่ได้นานแค่ไหน
ครับ
ผมเนี่ยไป ใช้กับ Android ซึ่งไม่ใช่
ไม่ใช่ APUI
EMUI ผมเป็น
OnePlus
OnePlus 8ก็ใช้แล้วได้อยู่ที่4ชั่วโมง53นาที
เปิด ANC ใช่ไหม
อันนี้เปิด ANC ด้วยซึ่งก็คือเกินสเป
ครับ อืม
คมันคือ4ชั่วโมงครับ
ผม iPhone เปิด ANC
ครับ ครับ
test วันแรก
ครับ
ค่ามาได้7ชั่วโมง
7 ชั่วโมง
กว่าๆผมเฮ้ยผิดแล้ว
เออ
ไม่แน่ใจ test ใหม่อีกรอบอีกวันหนึ่ง
เออ
ยังได้7ชั่วโมง4นาที เปิด ANC นะ
อ๋อ ครับ
งงมากเลยอ่ะทำไมมันเยอะจัง
ก็ถือว่าดีเลยนะถ้า 7ชั่วโมงงั้นนะ
เอองงงงมากๆก็เยอะแล้วนะ
4-5 ชั่วโมง จริงๆก็ไม่เลวแล้วนะ
ครับ
7ชั่วโมงนี่เยอะ
อืม
อ่ะสรุปหน่อย สำหรับผมอยากจะสรุปง่ายๆแบบนี้ถ้ามันไม่ราคา 5,000 ผมว่ามันโอเค
ครับ
แต่พอมันราคา 5,000 ก็ต้องคิดเยอะหน่อยมันมีตัวถ้าพูดถึงเรื่องเสียงเนี่ย
คาดหวังหน่อย อืม
ผมว่าตัวเนี้ย โอเคทุกอย่างสำหรับผม ยกเว้นเสียง
นี่กูซื้อหูฟังหรือเปล่าวะเนี่ย
ซึ่งจริงๆมันเป็นส่วน
หูฟังมันต้องเสียงดีที่สุดหมายถึงว่าควรจะเป็น สิ่งที่เราคาดหวังมากที่สุดในการซื้อหูฟัง
ย้ำอีกรอบเสียงมันไม่ได้แย่
ขนาดนั้น
terrible อะไรเงี้ยแต่พอมันเทียบกับ
เออ
5,000 บาทเนี่ยมันมีช้อยอื่นให้เลือกไง
ใช่ใช่
ประมาณนั้น
อืม
ครับ คุณพัด
ก็ ก็เห็นด้วยอ่ะ
ครับ
ก็เห็นด้วยครับ
จบไปเลยแล้วกันวันนี้
ลากันไปก่อนกับรายการคู่หูคู่ Geek ครับชอบกดไลค์
Geek ครับ ใช่กดแชร์
แต่ที่แน่ๆ
อย่าลืม subscribe ครับ
กดกระดิ่งด้วยครับ
จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเรา
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย